กินแบบไม่จิ้มก่อน อื้อหือ อื้อหือเอาจริงๆเลย รู้สึกว่า อร่อยกว่าเคลที่กำลังเป็นไวรัล พองอะไรขนาดนี้ คือจะบอกว่าช่วง 2-3 วันเนี้ยมันเป็นช่วงที่เต้าหู้เนี่ยกำลังไวรัลอีกแล้วนะครับ แล้วก็ FC ส่งมาให้อินแกะสูตรให้ไอ้เต้าหู้นี้ เดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับว่าทำยังไง คือส่วนใหญ่คนที่ทำคลิปเขาบอกว่าเต้าหู้เนี่ยห้ามหั่นใหญ่เกินเนาะ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยกรอบนะครับ แล้วก็หั่นครึ่งแบบนี้อีกทีนึง หั่นครึ่งแบบนี้ ได้เรียบร้อย แล้วเราก็หั่นเต๋าเลย อินว่าไซส์ประมาณนี้น่าจะกำลังดี เพราะไปดูมาจากหลายๆคลิปเนาะอ่ะ เสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้ คือเหมือนช่วงนี้เมนูจากพวกแบบเตาอบลมร้อนกำลังกลับมาอีกแล้วเนาะ มันแบบ แล้วคือตอนแรกอินว่าจะไม่ทำ แล้วเห็นคนอะทำเยอะ เพราะว่ามันเป็นของกรอบ รู้สึกว่ากินแล้วอร่อย ซึ่งอินเป็นสาวกของกรอบนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คุมอาหารเลย เห็นว่ามันเป็นเต้าหู้ได้โปรตีน ดูได้สุขภาพนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทอดด้วย ใช้หม้ออบก็ถือว่าโอเค ครบเวลานะครับ ฉีดลงไปก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ติดเนาะ กระจายกระจายนะครับ มันจะได้ไม่ติดนะ คือสำคัญน่ะ ตอนที่เราก่อนจะลงเต้าหู้อ่ะ คือถ้าตะแกรงเหล็กมันร้อนใช่ไหม แล้วก็มีน้ำมันเคลือบอ่ะ ยังไงมันก็ไม่ติดนะครับ ต่อให้เราไม่มีกระดาษรองอบแบบที่เขาทำกันนะ ยังไงก็ไม่ติดเนาะ อินว่าได้กลิ่นเต้าหู้ เดี๋ยวเปิดดูหน่อยนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 5 นาที 5 นาทีแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ฟูพองสวยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอินอบต่อ 5 นาที มาแล้ว ครบเวลา พองอะไรขนาดนี้ คือมันพองมาก โอ้โห ทุกคนดู นี่ โอ้ย ร้อน ร้อน นี่มันของกินสุขภาพที่โคตรอร่อย แป๊บหนึ่งมันจะเริ่มนุ่มนะครับ เดี๋ยวอินจะลองอบเพิ่มอีกนิดนึง ให้ผิวมันเข้มขึ้นมาหน่อย ถึงแม้จะเหลือน้อยนิดนะครับ เราจะอบต่อด้วยไฟ 200 องศาจนสุดเลยสัก 3 นาทีก่อน ครบเวลา วู้ นี่ อันนี้ดูกรอบมาก คืออันนี้คือดูกรอบสุดละ กินแบบไม่จิ้มก่อน อื้อหือ น้ำจิ้ม อื้อหือ เอาจริงๆเลย